ถามคุณผู้ชมจากใจเลยนะคะว่าตอนนี้คุณผู้ชมเสพข่าวผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มไหนมากที่สุด ใครที่ดูข่าวผ่านทางทีวีก็ต้องขอบพระคุณมากๆ เพราะว่ายังคงดูเราอยู่นะปัจจุบันนี้นะคะ หรือว่าถ้าหากใครนี่นะคะติดตามพวกเราเนี่ยในโซเชียลมีเดียเราก็มีเพจนะคือ Nation World ซึ่งก็ขอบคุณเช่นเดียวกัน แล้วสิ่งที่เราก็ตั้งข้อสังเกตนะคะแล้วก็พิจารณานำมาพิจารณาในการทำข่าวอยู่เสมอก็คือว่าตัวเลขของพฤติกรรมของคนที่เสพข่าวเนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะคือมีเยอะขึ้นมากอย่างในเพจ Nation World ของเราเนี่ยคนดูเนี่ยนะคะก็เยอะมากเช่นเดียวกันเผลอๆเนี่ยบางวันเนี่ยมากกว่าในทีวีด้วยซ้ำแล้วก็มีงานวิจัยนะคะคุณผู้ชมในการรวบรวมจากรอยเตอร์บอกว่าคนไทยดูข่าวผ่านโซเชียลมีเดีย มากที่สุดแล้วมากที่สุดในไหนรู้ไหมในโลกใบนี้เลย
ครับคือไม่ใช่ในเอเชียในโลกนี้
ใช่ คือในโลกนี้เลยแปลว่าจำนวนคนไทยเนี่ยนะคะที่ใช้โซเชียลมีเดียก็มีเยอะและที่สำคัญเนี่ยก็ใช้ในการเสพข่าวสารมากที่สุดในโลกด้วยตัวเลขนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าตัวเลขนี้เนี่ยก็จะทำให้ทราบพฤติกรรมของคนดูและแน่นอนก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำธุรกิจสื่อด้วย รวมถึงมีการตั้งข้อสังเกตหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยในการผลิตคอนเทนต์เพื่อเสิร์ฟนะคะพฤติกรรมของคนดูค่ะ รอยเตอร์ค่ะได้เปิดเผยนะคะข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาด้านการรับรู้ข่าวสารข้อมูลพวกคนทั่วโลกนะคะ ก็คือปีนี้ค่ะ บอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยกลายเป็นช่องทางที่คนใช้ติดตามข่าวสารมากที่สุด รวมถึงประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้น และยังพบว่าการใช้งาน TikTok ในประเทศไทยนะคะ เติบโตขึ้นค่ะในปีนี้ แล้วขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก คุณผู้ชมพวกเราเนี่ยนะมีสถิติในการใช้โซเชียลมีเดียเยอะจริง ๆ นะคะ
ครับ
โดยผู้ใช้งาน TikTok ในไทยเนี่ย 30%เปิดเผยว่าเข้ามาใช้ TikTok เพื่อดูข่าว นี่เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว น่าสนใจนะคุณผู้ชมว่าใช้ดูข่าวจำได้ไหม3-4 ปีที่แล้วในช่วงโควิด -19 ที่เราเล่น TikTok กันน่ะ
อาจจะเข้ามาดูคลิปคนเต้น
คือ ใช่ แต่ว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าข่าวเนี่ยนะคะ เข้าไปอยู่ในนั้นเยอะมาก แล้วยิ่งช่วงเลือกตั้งเนี่ย ก็ยิ่งมีการใช้ในการผลิตคอนเทนต์ประเภทนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วตัวเลขนี้ปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 8%แล้วก็วัยรุ่นกลุ่มที่ใช้ TikTok ก็ติดตามข่าวสารเนี่ยถือว่าจำนวนเยอะที่สุด ขณะที่คนช่วงอายุอื่นเลือกจะติดตามข่าวสารผ่านทั้ง YouTube Facebook หรือ LINE มากกว่า แม้ว่าจะเป็นคนละแพลตฟอร์มกัน แต่ว่าผลสำรวจเนี่ยแสดงให้เห็นอะไร ภาพรวมก็คือว่าคนไทยชอบดูคลิป ข่าวออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแทนการดูข่าวผ่านเว็บไซต์ของสำนักต่างๆ โดยตรง ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่แสดงแนวโน้มนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูกราฟสักนิดหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมีคำยืนยัน ให้คุณผู้ชมดูเส้นสีฟ้า
ครับ
กับเส้นสีม่วงแล้วมีจุดตัดกัน คือเมื่อปี 2018 ดูเส้นสีฟ้าก่อนนะคะจำนวนเนี่ยนะคะของคนเนี่ยที่ดูเนี่ยยังมีจำนวนเยอะอยู่นะ
เส้นสีฟ้านี่คือคนที่ติดตามข่าวสารผ่านเว็บไซต์ของสำนักข่าวโดยตรง
ถูกต้อง อย่างเช่นเอาเว็บ Nation TV ของเราอย่างนี้นะคะ
ครับ
เข้าไปดูในเว็บเลย แล้วพอปี 2019 2020 มาจนถึงปี 2023 ค่ะ อัตราในการเติบโตจาก 30% กว่าๆเนี่ยลดลงมาเหลือ 22% แต่เส้นสีแดงคือคนที่ติดตามนะคะ
ครับ
ข่าวสารผ่านทางโซเชียลมีเดียก็คือจากปี 2018 ถึงปี 2023 เนี่ยจาก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นไปถึง 30% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนี้สำคัญมากๆว่าณตอนนี้ค่ะ คนโดยเฉพาะคนไทยทั้งหมดเนี่ยนะคะ ตอนนี้ติดตามข่าวสารผ่านทางโซเชียลมีเดียเรียบร้อยแล้ว
ครับซึ่งนี่คือแสดงให้เห็นนะครับว่าโซเชียลมีเดียจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการติดตามข่าวสารของคนไทยมากขึ้นแต่ทีนี้ เรื่องของช่องทางการติดตามข่าวสารในแต่ละประเทศนะครับก็ยังคงมีความแตกต่างกันอยู่คือถ้าหากว่าเราดูประเทศในยุโรปนะครับเขาก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในเว็บไซต์ของสำนักข่าวโดยตรงอย่างฟินแลนด์นะครับที่มีคนติดตามข่าวสารผ่านเว็บไซต์สำนักข่าวโดยตรงมากถึง 63% ส่วนนอร์เวย์ 59% เดนมาร์ก 50% ส่วนสวีเดน 48% ส่วนการติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียนะครับของประเทศในยุโรปกลุ่มนี้จะอยู่แค่ที่ประมาณ
ค่ะ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ส่วน ตรงกลางนะครับประเทศที่ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียมากที่สุดอันดับหนึ่งประเทศไทย
เยอะมากนะ 64% อ่ะ
64% นะครับตามด้วยฟิลิปปินส์ 53% แล้วก็ตามด้วยชิลี 52% และเปรู 49% แล้วก็อันล่างสุดนะครับก็คือประเทศที่ติดตามข่าวสารผ่าน Search Engine ก็คือการ
ค่ะ
search หาข่าวใน Google แบบนี้นะครับก็จะมีเกาหลีใต้สูงที่สุด 66% ญี่ปุ่น 65% ไต้หวัน 50% แล้วก็อินเดีย 43% นะครับ
คือคุณผู้ชมตัวเลขนี้นะมันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมคือเอาประเทศเราไปเทียบกับประเทศแถบยุโรปเนี่ยพฤติกรรมของเรากับเขาอันนี้มันต่างกันชัดเจนนะแล้วถ้าหากว่าเราไปดูเรื่องของการตลาดเนี่ยเราอาจจะต้องเจาะมาที่กลุ่มประเทศที่เป็นแถบเดียวกับเราเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ประเทศที่ใช้โซเชียลมีเดียก็จะเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
หรือว่าเป็นจีนนะคะซึ่งมีสัดส่วนในการใช้เนี่ยนะคะแล้วก็ดูข่าวสารเนี่ยในโซเชียลมีเดียมากที่สุดในโลกมันก็สะท้อนหลายๆอย่างนะคะทีนี้เนี่ยรอยเตอร์ก็วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้คนไปติดตามข่าวสารผ่านทางโซเชียลมีเดียก็เพราะว่าอย่างสื่อดั้งเดิมแน่นอนโทรทัศน์วิทยุนะคะหรือว่าหนังสือพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะล้มหายตายจากไปเยอะเนี่ยก็มีข้อจำกัดก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆนานาเยอะทำให้ต้องระมัดระวังในการเผยแพร่ข่าวสารแล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกระงับใบอนุญาตก็เป็นไปได้อย่างที่เคยเห็นมาแต่ว่า สื่อออนไลน์เนี่ยขนาดเล็กเนี่ยมีโอกาสเติบโตมากกว่า มีความคล่องตัวแล้วก็อิสระในการนำเสนอข่าวที่หลากหลายมุมมอง อย่างประเทศไทยเราเห็นได้ชัดเลยค่ะ ยิ่งในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าพรรคการเมืองนะคะ อย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ชนะการเลือกตั้งมาเนี่ยก็ใช้การสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียจำนวนมากอย่างใน
ครับ
TikTok เนี่ยถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะคะเข้าไปกดคำว่าพรรคก้าวไกล คุณทิมพิธาโอ้โหขึ้นมาปุ๊บเลย ไม่สามารถออกไปได้เลยจากตรงนั้นเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นสัญญาณสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าองค์กรทุกองค์กรจะต้องมาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียเพราะว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ แล้วก็ใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทางหลักไปแล้วนะตอนนี้